สูตรลับฉบับเชฟวันนี้เราจะมาทำเมนู Red Velvet Crinkle Cookie เนื้อนิ่มกรอบนอกนุ่มในทำยังไงไปดูกันค่ะ สำหรับ Red Velvet Crinkle Cookie นะคะ เราจะมาเริ่มทำนะคะ โดยการตีเนยกับน้ำตาลก่อนนะคะ เนยนะคะควรเป็นเนยที่อุณหภูมิห้องนะคะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เราก็จะตีเนยนะคะ กับน้ำตาลแค่พอเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จากขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะเติมสีผสมอาหารสีแดง ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้สีอาจจะแดงนะคะ เดี๋ยวเราพอผสมโกโก้ลงไปสีมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะคะ เมื่อเราคนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเตรียมส่วนผสมที่เป็นของแห้งกันค่ะ วันนี้นะคะเราเลือกใช้ผงโกโก้ตราโซเล่คาเฟ่นะคะ ผงโกโก้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นผงโกโก้ที่ให้รสชาติเข้มข้น หอม มันอร่อย แนะนำเลย โกโก้ผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราโซเล่คาเฟ่ หาซื้อได้ที่แมคโครเท่านั้นค่ะ ส่วนผสมของแห้งนะคะ เราก็จะเริ่มจากแป้งสาลีนะคะ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ เกลือนะคะ เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ และเบกกิ้งโซดาค่ะ ค่ะ เมื่อใส่ส่วนผสมของแห้งทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะผสมให้เข้ากันนิดนึงนะคะ จากนั้นก็จะนำไปร่อนใส่ส่วนผสมของเหลวที่เราเตรียมไว้ค่ะ เมื่อร่อนส่วนผสมที่เป็นของแห้งใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มสกู๊ปคุกกี้โดกันนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ จากนั้นนำไปคลุกในน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็นำมาวางบนถาดนะคะ เวลาเราวางคุกกี้นะคะ ก็จะวางให้มีระยะห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เนื่องจากว่าเวลาอบนะคะ คุกกี้จะเกิดการขยายตัวนะคะ เมื่ออบไปได้ครึ่งทางนะคะ เราก็จะกลับถาดกันนะคะ สาเหตุที่ต้องกลับถาดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะทำให้คุกกี้นะคะ มีสีสวยสม่ำเสมอกันทางถาดนะคะ เนื่องจากว่าด้านในของเตาอบอะค่ะ จะมีอุณหภูมิสูงกว่าด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กลับถาดแล้วอะค่ะ ตัวคุกกี้ที่อยู่ด้านนอกอะค่ะ ก็จะมีสีอ่อนกว่านะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Red Velvet Crinkle Cookie ของเราค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทาน อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ อืม เข้มข้นผงโกโก้ อร่อยค่ะ